รถยนต์เปลี่ยนสีได้ คันแรกของโลก เพียงแค่กดปุ่ม มาแล้วค่ะ รถยนต์เปลี่ยนสีได้ คันแรกของโลก BMW iX4 เปลี่ยนสีได้ด้วยเทคโนโลยี e-ink การติดตั้งไมโครแคปซูลขนาดเล็กจำนวนหลายล้านชิ้น บริษัทผู้ผลิต เปิดตัว BMW คันแรกของโลกที่กดปุ่มเปลี่ยนสีได้ ณ เมืองลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวรถถูกเคลือบด้วยเทคโนโลยี e-ink การติดตั้งไมโครแคปซูลขนาดเล็ก เท่ากับเส้นผมมนุษย์จำนวนหลายล้านชิ้น ไว้บริเวณผิวด้านนอกของรถ เมื่อได้รับคำสั่งไมโครแคปซูลจะทำการเปลี่ยนสีพร้อมๆกัน ทำให้สีด้านนอกของรถเปลี่ยนภายในไม่กี่วินาที หลักการทำงานของไมโครแคปซูลใช้การทำงานร่วมกันของประจุไฟฟ้ากระตุ้นการแสดงสีของไมโครแคปซูลสีขาว แม้จะแสดงสีสันได้เพียงสีขาว สีดาว และสีเทา แต่นับเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรถยนต์ในอนาคตที่ไม่ถูกจำกัดอยู่เพียงสีใดสีหนึ่ง บริษัทเผยว่าการเปลี่ยนแปลงสีของรถสามารถช่วยลดอุณหภูมิ เมื่อรถยนต์ต้องจอดอยู่กลางแสงแดด จะส่งผลต่อการใช้พลังงานไฟฟ้ากับเครื่องปรับอากาศภายในตัวรถ นอกจากนี้ยังเปลี่ยนสีรถโดยไมโครแคปซูลอาจสามารถใช้แสดงตัวอักษรหรือค่าตัวเลขต่างๆบนตัวรถ เช่น สถานะการชาร์จพลังงานไฟฟ้า หรือข้อความแจ้งเตือนให้กับรถยนต์คันอื่นทราบในอนาคต เทคโนโลยี e-Ink การเปลี่ยนสีรถเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีล้ำสมัย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีขับเคลื่อนอัตโนมัติ และเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับรถยนต์อีกหลายบริษัทร่วมแสดง ซึ่งจุดเด่นของงานเป็นเทคโนโลยีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าติดตั้งระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ไม่รู้ว่ารถแบบนี้เข้ามาถึงบ้านเราหรือยัง ถ้าใครสนใจไปติดต่อได้ที่โชว์รูม BMW นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ